ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดไนท์มาร์เก็ต นะอยุธยา สวยเลยวันนี้ แต่ตลาดอยู่ด้านหลังนะ ดึกแล้วตอนนี้ 3 ทุ่ม มีอะไรกินบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปหากัน นะ ตรงนี้ ตรงไหนวะตรงนี้ มีถ่าย นี่ด้วยถ่ายชุดไทย นะอ๋อเจ้าอ๋อเจ้านะนี้เป็น เขาจัดไฟนะครับที่ต้นไม้สวยๆ โอ้ นะอันนี้ก็คือวัด ราชบูรณะที่อยู่ข้างๆนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ นะ บรรยากาศ นะเดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก่อนตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเที่ยวตลาดกัน โอ้สวยเลยคนนี้เขาจัดไฟ ถือว่าสวย นะครับ นะเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายที่หนึ่ง ส่วนนี้เป็นวิวของภาพของวัดราชบูรณะนะครับตอนกลางคืนโอ้เปิดไฟสวยเลย นะครับ โอ้ สวยสวยสวยนะครับนะครับ เข้าต่อนะครับ เข้ามาแล้วในส่วนของวัดเก่าของเรานะราชบูรณะมีคนใส่ชุดไทยกันหมดเลย นะ นะครับ วัดสวยเลย นะ ถ้าเห็นภาพจริงจะสวยกว่านี้นะครับมันมืดไปนิดนึง โอ้ นู่นสวยมาก ว้าว
นี่ของ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่ที่อะไร
วัดราชบูรณะ
วัดราชบุรณะ ที่เราเคยไปไหม ไม่รู้เคยไปไหม
โอ้อะไรนะ
เราเคยไปไหม
เราเคยมาไหม
เราใส่ชุดไทยเหรอ
โอ้สวยมาก สวยจริงๆ พอใส่ไฟแล้ว ดูสวยเลย
นี่สวยมากเลย
อะไรนะคะ
สวยมากเลย
สวยมากเลย
ถ้าตอนอย่าเราค่อย ถ่ายตอนเช้าเราถ่ายตอนมืดก่อน
โอเค
เมื่อกี้เราถ่ายรูปมา
ระวังเด้อระวังเด้ออย่าเหยียบนะ ไป
นี่ไงดูสิ
ไหน โอ้
นี่เราถ่ายกันด้วยนะเรา
ว้าว โอ้
ใหญ่ไหมล่ะ
โอ้ใหญ่มาก โอ้
จังเลย
โอ้สุดยอด สวยงาม พอมีไฟแล้วสวยมาก
เราค่อยถ่ายตอนเช้านะ
ตอนเช้า
ปีหน้าเราจะถ่ายตอนเช้า
โอเค โอเคมีปีหน้าตอนเช้าด้วยครับผมไปครับ
เออถ้าถอดตรงเนี้ย เนี่ยหัน คู่สายไฟ
จุดหนึ่ง เป็นมุมหนึ่งของเจดีย์ของวัดนะครับ
เขาไม่ให้เดินบนกำแพง
ดูเลยอลังการ โอ้ ตอนนี้ เป็นภาพจำลองของวัดราชบูรณะที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีหลายแบบ มีหลายหลัง
ตัวหลังคาไม่มีแล้ว ที่เดินเข้าไปไม่มีหลังคา
สวยเลย
มีแต่ตรงกลาง เออ
นี่บรรยากาศในตลาด อันนี้ตอนเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้ว คนเริ่มน้อยลง ร้านก็เริ่มปิดแล้ว นี่
เผื่อเขามาข้างใน
ของกินหลายๆอย่าง นะ
พูดถึงว่าไม่ได้ซัก
ก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมานะครับ สวยงาม สวยงาม นะ โอ้ ของกินเพียบเลย วิวเวสวิววัด อยุธยา อ๋อ นู่น มีตรงนู่น ส่วนมากจะเป็นของกินนะครับที่นี่ แล้วก็เป็นลานให้นั่งกิน
อันนี้คือคาเฟ่เหรอ
อยุธยา ไนท์มาร์เก็ต วัดราชบูรณะ นะ ทุกวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 16 นาฬิกาถึงประมาณ 3 ทุ่ม จริงๆก็ 4 ทุ่มเราก็มาเนาะ
เออเพิ่งรู้ว่ามีคาเฟ่ตรงนี้
นี่เป็นคาเฟ่เนาะ เดี๋ยวไปดูกัน
เออ ร้านอาหารคาเฟ่
ก็ตลาดอยุธยาไนท์มาร์เก็ตวัดราชบูรณะก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ ฝากเพื่อนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อน บ๊ายบาย